ครูปรีชาขับเก๋งไปรับพี่สาวชนเก๋งเจ็บทั้งสองฝ่าย วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเลขานุการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆระบุว่าครูปรีชาประสบอุบัติเหตุตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ขอให้ปลอดภัยนะครับ หลังจากโพสต์ได้ไม่นานมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่อวยพรให้ครูปรีชาหายไวๆ บางรายออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่เห็นใจ หรือไม่น่าสงสาร ซึ่งจากความคิดเห็นที่มีเป็นจำนวนมากนั้น ทนายตั้มก็ได้ออกมาตอบข้อซักถามของสมาชิกรวมทั้งได้ระบุว่า วันนี้เมื่อเช้าครูมาหาผมที่ที่พัก ได้คุยเปิดใจกันหลายอย่าง ครูก็โดนหลอกหมดเงินสู้คดีไปเยอะ ในมุมนี้ครูก็น่าสงสารเหมือนกัน คดีก็แพ้คุกก็จะติด เงินก็หมด แล้ววันนี้ยังประสบอุบัติเหตุอีก ยังไงอย่าซ้ำเติมแกกันนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ครูสำนึกผิดแล้ว จากการตรวจสอบอาการบาดเจ็บของครูปรีชาใคร่ครวญ หรือครูปรีชาทราบว่าอาการไม่ถึงกับสาหัสขณะนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องพิเศษโรงพยาบาลพหลพลวิหเสนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูปรีชาได้ขับรถยนต์เก๋งคู่ใจยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน แปดสี่เจ็ดศูนย์ กาญจนบุรี ไปตามถนนสายกาญจนบุรี เนินพระงาม เพื่อไปรับพี่สาวที่ป่วยพักอยู่ที่บ้านในพื้นที่ อำเภอห้วยกระเจา เพื่อนำมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในตัวเมืองกาญจนบุรี เมื่อไปถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ท้องที่หมู่ที่ สี่ ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี อยู่ๆรถยนต์กระบะที่ครูปรีชาขับมาได้ชนประสานงากับรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้า หมายเลขทะเบียน กไก่ ททหาร สี่สี่สี่เก้า กาญจนบุรี ที่คนขับเป็นหญิงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทำให้ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ โดยหญิงที่ขับรถยนต์เก๋งเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน ส่วนครูปรีชาถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลพหลพลยุหเสนา ส่วนสาเหตุที่แท้จริงจะต้องให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเป็นผู้ดำเนินการ